สวัสดีครับจ่าท็อปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่วัดธรรมมงคล ของสมเด็จหลวงพ่อวิริยังค์นะครับ เดี๋ยวพามาดูรายการพระเครื่องที่ตู้วัตถุมงคลที่วัดครับ เริ่มมาจากในพระบูชาเป็นพระหยกหน้าตักสามนิ้วนะครับ สี่หมื่นบาท หยกนี้เป็นหยกที่ใช้ทำรูปเออเป็นรูปหล่อนะพระพุทธเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้เป็นเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะให้ดูบรรยากาศนะครับ ถ้าสามนิ้วสี่หมื่นเนี่ย นี่น่าจะเป็นหลักแสนนะ องค์ใหญ่เหรียญกลม เหรียญกลมรุ่นนี้เนี่ยยังพอเหลือให้บูชานะครับ เป็นผ้ายันก็มีผ้ายันผืนละห้าร้อยบาท เดี๋ยวไปดูสมเด็จรายการพระผง ยังพอเหลือให้บูชานะครับ พระผง เป็นผงที่ผสมหยกนะครับ เป็นพระผงสีเขียวนะครับ สวยๆ องค์ไม่แพงนะ องค์ละร้อย
แหวนไหนครับ เนื้ออะไรครับ วงด้านหน้าและด้านหลังครับ
ก็เป็นสมเด็จหยกนะครับ พิมพ์มาตรฐานนะ พิมพ์ใหญ่ องค์ละพัน
ต้องถามพี่เขาว่าให้พี่เขาแบบ
เล็กลงมาก็จะหกร้อยนะครับ
ใหญ่ๆเลยอ่ะอืม
แหวนเหรอ
จะเช่าแหวนอันนี้ใส่เอง
เป็นแหวนอะไรเนี่ย
เป็นเนื้ออัลปาก้าแหวนที่แบบสวดลักขีห้าสอง
แหวนเนื้ออัลปาก้าครับ งานสวดลักขี
มีแหวนร้อยปี
ปีหกสามหกร้อยปีก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายรุ่นว่าเออมีรุ่นไหนบ้างที่วัดธรรมมงคลตอนนี้มีให้เช่านะคะแล้วก็ติดต่อผ่าน
เนื้ออัลปาก้าราคาห้าร้อยบาทนะครับ
add ไลน์นี้นี่ถ้าจะเช่าก็ add ไลน์นี้เช่าแล้วก็ส่งออนไลน์ให้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ส่งให้
เออก็ขอพี่เขารายละเอียด
อ่า ประชาสัมพันธ์ สนใจวัตถุมงคลนะครับ แอดไลน์ มาที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งออนไลน์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูรายการ สมเด็จหยกนะครับมีทั้งหมด
เยอะเลย พี่เลือกเลย
พิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นสมเด็จหยกแกะเข้าลูกนะครับ
เพราะว่า
สวยมากนะครับ องค์ละ สามพันห้าร้อย สี่พัน แล้วก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นงาน หยก
นะครับที่มีเป็น
ใส่ซุ้มกรอบนะครับแบบ
แล้วก็เป็นบางๆเลยแบบ
วินเทจนะครับ แบบโบราณนะ เป็นเนื้อเงินชุบทองไมคอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ
ทำน้อย
ถัดมาด้านข้างติดกันนะครับ จะเป็นหยกรูปเหมือน ของหลวงพ่อวิริยังนะ ในรุ่น พิเศษสร้างปีหกห้านี่เองนะครับขนาด
มีโอนกับจ่าย
กระทัดรัดน่ารักเลยนะครับ เนี่ย
แล้วเดี๋ยวผมขอทำ
องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ขอถ่ายสำเนา
เดี๋ยวจะขอดูตัวอย่างนะครับ ให้พี่เขาเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้ขออนุญาตพี่เขานำตัวอย่างมาให้เราได้รับชมกันดูนะครับ เป็น เป็นพระหยกรูปเหมือน ของหลวงพ่อวิริยังนะครับ ดูจากขนาดแล้วประมาณประมาณสามเซนติเมตรนะ ประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ในราคาบูชาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
สมเด็จแบบนี้พี่
น่ารักสวยมากนะครับ ที่ที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะมีการ รันหมายเลขด้วยเห็นไหม อย่างองค์เนี้ย หมายเลขสองหกศูนย์ ขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับจะว่านะ ประมาณ สองจุดห้า ถึงสาม เซนนะครับ สร้างจากหยกจริงนะ เป็นหยกนะครับ ส่วนที่เหลือจากการสร้างพระองค์ใหญ่นั่นแหละนะครับ เป็นพระหยก องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มาในกล่องนะ กล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงอย่างดีนะครับ รุ่นนี้
อ่าแบบนี้ครับพี่
นะ เป็นปีหกห้า พระรุ่นนี้ก็คือสร้างปีหกห้าเนี่ยใช่ไหม เป็นพระรุ่นที่ออกมาล่าสุด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับที่แกะล่าสุดแต่หยกจะใช้เป็นองค์องค์เดิมองค์เก่าองค์เก่า
อืม อืม องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ใช้องค์แบบนี้แกะครับพี่ องค์แบบนี้ มาแกะเป็นองค์รูปเหมือนหลวงพ่อ
อ๋อ
คือเป็นองค์เป็นองค์ที่แกะเฉย
ก็คือนำมาแกะใหม่อย่างนั้นแหละใช่ใช่ก็คือ
ๆแกะใหม่ใช่ ครับ
อืม
คือมีอยู่แล้วแล้วก็มาแกะให้เป็นหลวงพ่อใหม่อะไรเงี้ยครับแต่ก็มีจำนวนบางส่วนที่ก็แกะขึ้นมาใหม่ผสมกันใหม่เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ครับ
อืม นี่นะเพื่อน เป็นพระหยกนะครับ ที่ ที่เป็นพระตั้งแต่รุ่นรุ่นแต่ปีสามห้านั่นแหละนะครับ นำมาทำ นำมาแกะใหม่นะ เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับ อ่า ก็คือเป็นหยกตั้งแต่น่าจะเป็นหยกที่ที่เหลือจากที่เขาทำองค์ใหญ่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นองค์นี้นะพี่ถ้าเป็นองค์นี้
ที่ที่ไม่เสร็จ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเป็นองค์หลังๆพวกสมเด็จเนี่ยก็คือเป็นอีกก้อนหนึ่งแต่หยกแต่หยกจากที่เดียวกัน
จากที่เดียวกัน
ใช่
อืม
ครับ
อย่างสมเด็จเนี่ยก็คือ แบบไม่เลี่ยมไม่มีมีคือคือมีเฉพาะที่เลี่ยม
มีครับแบบไม่เลี่ยมก็มี
และไม่เลี่ยมนี่เท่าไหร่
ถ้าไม่เลี่ยมพันหนึ่ง ครับแต่ถ้าเลี่ยมเนี่ยก็จะจะราคาตามนี้เลยครับตามใน
สี่อ่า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 
ครับซึ่งสององค์จะแตกต่างกัน ก็อย่างองค์นี้ที่พี่หยิบเมื่อกี้นี่คือองค์อ่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงด้านหลังพี่เฮ้ย ร้านด้านหลังเนี่ยครับอันนี้คือจะมีแค่วอทอปัดเป็นทอง
อ๋อ อืมอืม
แต่อันเนี้ยคือที่พี่ถืออันเนี้ยคือจะมี อ่าตัวอักขระกับ
อืมอืม
ชื่อย่อวลยหลวงพ่อครับ ประมาณนี้
โอเค
คือจะแตกต่างกันแล้วก็ น่าจะเป็นที่กรอบด้วยครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เบาใช่มันจะไม่เหมือนกันครับ
ครับ อ่ะ พอแยกความแตกต่างได้แล้วนะครับด้านซ้ายด้านซ้ายเห็นไหมกับด้านขวาจะต่างกันนะครับด้านซ้ายพร้อมเลี่ยมจะอยู่ที่ สี่พัน นะครับส่วนองค์ขวาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือองค์นี้ นะครับ หน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เป็นพระหยกนะพิมพ์สมเด็จนะครับ ต่างกันแค่ด้านหลังนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากไม่เอาเลี่ยมเลี่ยมกรอบทองเนี่ยนะชุบทองไมคอนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ มี ไลน์ แอดนะครับเพื่อนๆแอดก็มาสอบถามกันได้นะครับนี่ เนื้อหยกเขียวฉ่ำๆเลยนะครับเป็นงานเลี่ยมแบบคล้ายๆเหมือนเลี่ยมวินเทจนะเห็นไหม จะมีการเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ ด้านหลัง มีประทับนะเป็นวรยนะครับหลวงพ่อวิริยังค์นะครับแล้วก็จานอักขระสี่ตัว บูชาองค์ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่ะตู้นี้เดี๋ยวให้ดูแหวนนะครับเมื่อกี้จ่า นะครับนะผบ.จ่าจัดไปแล้วนะครับเป็นแหวนเนื้ออัลปาก้าในราคา ในราคาอ่าวงละห้าร้อยบาทนะครับ ในตู้ก็จะมีเนื้อเงิน เนื้อเงินเนี่ย สองพัน เนื้อบอลหกร้อยอัลปาก้าห้าร้อยเนื้อทองเหลืองสองร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นแหวนหยกก็มีนะครับแหวนหยกจะเป็นวงละหกร้อยบาทนะ
คนนี้เขาเช่าเขาให้ของแถมด้วย
เอ้ ที่แฟนจ่าก็เช่ามานะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า
ศูนย์หนึ่งแปด อะไรประมาณนี้หนึ่งแปดหนึ่งแปด
อันนี้ผม
ถ้าใครเช่าตู้ที่วัดก็จะแถม เป็นพระผง
สองหนึ่งแปดสองแปดหนึ่ง
นะพระผงพิมพ์กลมนะครับให้ด้วย
อันนี้ผมให้พี่ดูก่อนดีกว่าครับเลขมันจะเป็นประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงก็จะเป็น
เดี๋ยวให้พี่เขา
เพราะเลขหลักร้อยเนี่ยส่วนมากน่าจะเริ่มน้อยแหละ
หาเลขสวยๆให้นะครับ จะเอา
ค่ะ
พระหยกรูปเหมือน หนึ่งแปดหนึ่ง
อืมหนึ่งแปดหนึ่งก็สวยนะ
นี่ ใต้ฐานจะมีลายนะครับ ของเนื้อหยกอยู่
นี่ชอบองค์นี้ นี่คือดูเทียบกันสององค์ เนี่ยเห็นความไหม
สีของหยก สีของเนื้อหยกก็จะแตกต่างกันไป
ชอบแบบไหนมากกว่ากันแค่นั้นแหละ มันต้องสีเข้มหรือสีจางหรือยังไง
อ่าอันนี้แล้วแต่ชอบครับพี่
แล้วแต่ชอบ
บางท่านเนี่ย พอมาบูชาปุ๊บต้องการองค์พระแบบนี้พิมพ์นี้ แต่ต้องการองค์สวยๆ ซึ่งถ้าพูดถึงคือองค์พระองค์เก่าจะเอาสวยๆเลยมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้คือเราก็เลยเอามาแกะใหม่เป็น เอ่อ เป็นองค์ที่เข้ารูปด้วยพิมพ์หนึ่ง คือพิมพ์นี้แหละ แต่ว่าแกะให้สวยเข้ารูป กับอีกอันนึงก็คือเอามาแกะเป็นรูปพระอาจารย์หลวงพ่อท่านองค์ลอย ใช่ครับ เพราะว่าถ้าให้บูชาแบบนี้ อ่า น่าจะ อีก อีกหลายปีกว่าจะหมด <laughs> ถ้าพูดถึง
อืม
อืม
ใช่ครับ คือเป็นพิมพ์ที่นิ- นิยมอยู่ แต่คือหลายๆท่านอยากได้องค์สวยๆขึ้น
อืม
ครับ ประมาณนั้น อันนี้น้องเอามาให้ดูยังพิมพ์ที่แกะเข้ามาใหม่
ถ้าเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม
อ่า
เรื่องของการแกะ
อืม
อันนี้ก็คือจะจะเอามา
นะครับ งานพุทธศิลป์
อ๋อ
modify ใหม่ ก็คือจากพิมพ์นี้ แล้วก็มา modify ใหม่
อืม
ครับ
เพื่อนเห็นความแตกต่างไหมนะครับ นี่คือ รุ่นเก่า นะครับ พอมาทำใหม่นะครับ สังเกตว่างานพุทธศิลป์นะครับ จะมีความสวยงามมากขึ้นนะ
อืม โอเค
นำมาสร้าง เอ่อ เป็นพระพุทธนะครับ องค์เล็กนะ รุ่นนี้แล้วก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปเหมือนเนี่ยที่จ่าบูชานะครับ อีก หนึ่งรุ่นนะครับ นำมาทำใหม่นะ
เออ
ขนาดบูชาเก้านิ้วนะ ประมาณ สองแสนแปด นะครับ สำหรับ นะ เจ้าสัวนะครับ คนมีตังค์นะครับ ทั้งหลายนะครับ นำไปเป็น พระองค์ประธาน ที่บ้านได้เลยนะเนี่ย ถัดมาซ้ายมือนี่ ครับ องค์เนี้ยอยู่ที่ สามแสน บาท เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างไหม ความฉ่ำ ความ สีขององค์หยกนะครับ จะมีความสม่ำเสมอสีเข้ม มีความมันวาวนะครับ เนี่ย องค์เนี้ย สามแสน บาทนะครับ อ่า ถัดไป องค์นี้ก็จะย่อมเยาลงมาหน่อย อยู่ที่ สองแสน นะครับ
พระเกจิที่ท่านมาที่บอกมาลงจุดลงทะเบียนตรงเนี้ย
อ่า
พักพักรับรองที่ไหน
เพื่อนๆบูชาไปเป็นพระประธานที่บ้านได้นะครับ โอเคนะครับ